สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับอ่ามีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่านะครับอ่าตั้งแต่พ่อแต่แม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมาเพิ่นพาเฮ็ดก็ได้ไร่ละสามตัน สองตันสามตันเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าบ่เคยได้จักเที่ยนะครับอ่าบ่เป็นหยังครับก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมนะครับและก็ อ่า เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมจะแนะนำเฮ็ดจังไดให้มันได้หลายๆนะครับเฮ็ดจังไดให้มันเฮางามเร็วเฮ็ดจังไดให้มันเฮาออกหัวได้ดีเฮ็ดจังไดให้มันเฮาดก นะครับ เฮ็ดจังไดเฮาอย่าไปปลูกตามมีตามเกิดนะครับผมปลูกมันปีละเทื่อนะครับปีละครั้ง นะครับสัวเฮาจะได้ถอน นะครับเฮาต้องรู้จักวิธีการบำรุงตัวพี่น้องนะครับผม เนี่ยแต่สมัยตะกี้นี่ น้ำยาเลี้ยงรากนี่บ่มี ปุ๋ยทุ่งเศรษฐีนี่ก็บ่มีศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์บวกสิบแปดนี่ก็บ่มีนะครับปุ๋ยฮอร์โมน อ่าระเบิดหัวมันก็บ่มีนะครับแต่สมัยตะกี้นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับ ทุกอย่างมีขายนะครับเฮาก็ต้องมาปรับใส่ในการอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮานะครับผู้ใดอยากได้ผลผลิตสูงๆนะครับฝากติดตามนะครับฝากติดตามไว้นะครับผม คือผมแนะนำนั่นแหละนะครับเร่งต้นเร่งใบปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าห้าฉีดบ่เกินหนึ่งสัปดาห์ครับเขียวงามนะครับผม หัวบ่ดกบ่นะครับผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ ฉีดลงไปนะครับเฮ็ดให้หัวมันดก มันเขาออกรากได้ดีออกรากได้เยอะออกหากินอาหารได้หลายเฮ็ดให้มันเขางามเร็วนะครับศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ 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 หก ศูนย์ก็คือระเบิดหัวมัน นะครับเขาต้องใส่ให้เป็นครับพี่น้อง เขาต้องใส่ให้เป็นถ้าอยากได้ผลผลิตสูงๆนะครับผมถ้าอยากได้ผลผลิตอ่าย่างน้อยๆนะครับย่างบ่ได้เนี่ย หาหกตันได้แน่นอนครับแต่เขามาฟังผมและเฮ็ดคือวิธีผมบอกนะครับผมเขาต้องปรับปรุงบำรุงดินให้ดีนะครับและก็วิธีการนะครับต่างๆถ้าเฮ็ดให้ซุมือนี่พี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่หว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับแล้วจังมาเสียบมัน ผลผลิตของเฮานี่บ่ได้คือเฮาอ่าบ่บ่ได้คือความคิดของเฮาเด้พี่น้องนะครับ บ่ได้คือความคิดของเฮาขนาดใส่ปุ๋ยปุ๋ยดีๆนะครับเอามาหยอด ได้เต็มที่ก็บ่เกินสี่ตันนะครับได้เต็มที่บ่เกินสี่ตัน เฮ็ดมาแล้วทดสอบมาแล้วนะครับเฮาต้องบำรุงนะครับบำรุงแต่ต้นเลยนะครับบำรุงแต่ก่อนเฮาจะปลูก ปรับปรุงดินบำรุงดินเฮาเด้อพี่น้อง โดโลไมต์นะครับ เป็นสารปรับสภาพดินนะครับผม พี่น้องบางท่านบ่เคยเอามาใส่เลยบ่ฮู้จักเลยว่าโดโลไมต์เป็นจังได นะครับ ปูนขาวเป็นจังได นะครับที่เอามาใส่ปรับสภาพดินนะ ตัวนี้ดีนะครับใส่ปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็บำรุงดินของเฮาด้วย อ่าบ่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้งัวขี้หมูนะครับสามารถนำมาใส่รองพื้นได้นะครับผมสามารถนำมาใส่รองพื้นได้ อ่า หรือเป็นปุ๋ยเคมีนะครับก่อนเฮาจะเสียบ มันเนี่ยเฮามาไถพรวนไว้นะ แล้วก็มาวานนะครับพี่น้องนี่คืออันดับแรกนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมขั้นตอนแรกเลยเฮาต้องบำรุงดินนะครับให้ว่านปรับสภาพดินนะครับผมช่วงแรก หลังจากนั้นแล้วนะครับลำมันท่อนมันของเฮาเนี่ยต้องแซ่ลำมันนะครับต้องแซ่นะครับ ให้มันเนี่ยแตกรากแตกนอได้เร็วขึ้นนะครับผมแตกรากแตกนอได้เร็วขึ้น นะครับอัตราการรอดจะสูงนะครับอัตราการรอดจะสูง นะ แล้วบัดที่นี่นี่คือขั้นตอนแรกครับขั้นตอนที่สองหลังจากเสียบไปแล้วประมาณอ่าหนึ่งเดือนนะครับมันเฮาเนี่ย เริ่มแท่งยอดออกมานะครับ เริ่มอ่าแท่งนอแท่งยอดออกมาให้เห็นแล้วนะครับ ระบาดที่นี่นะครับ ใส่ปุ๋ย หลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วใส่ปุ๋ยเกตยี่ห้าห้านะครับ ผสมน้ำยี่สิบลิตร ปุ๋ยเกตยี่สิบห้าห้าห้าเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยเกตให้เบิ้งนะครับ เนี่ยครับปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าแต่ว่าผมใส่ของทุ่งเศรษฐีนะครับ นำมาฉีดผสมละลายน้ำนะครับ ใส่จักสองช้อนแกงครับสองช้อนแกงนะครับสอนที่เฮาตักอาอาหารกินนี่แหละนะครับเอาแบบง่ายๆเลยสองช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นได้เลยนะครับหลังจากอายุมันครบหนึ่งเดือนนะครับฉีดเร่งมันจะเร่งการเจริญเติบโตเฮ็ดให้มันงามเร็วนะครับเฮ็ดให้มันงามเร็ว นะ หลังจากนั้นไปแล้วนะครับประมาณสิบมื้อนะครับสิบถึงสิบห้าวันเติมอีกนะครับฉีดอีกนะครับ ผสมแบบเก่านะครับปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้า ผสมน้ำยาเร่งรากนี่นี่เห็นบอน้ำยาเร่งรากนี่นะครับของเพชรดำนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก็ได้นะครับผม อ่ะ ในอัตราส่วนนะครับอัตราส่วน ปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าสองช้อนแกงนะครับ แล้วก็ น้ำยาเร่งรากนะครับของยี่ห้อใดก็ได้แต่ของผมใส่เพชรดำนะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ หนึ่งช้อนแกงนะครับหรือหนึ่งฝาตวงเนี่ยแหละนะครับผม ใส่ฝาตวงเอาก็ได้ใส่จักหนึ่งฝาตวงก็ได้ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์นะครับใส่หนึ่งช้อนแกงนะครับ เนี่ยครับ ใส่หนึ่งช้อนแกง ละลายน้ำยี่สิบลิตรหนึ่งเป้เท่านั้นนะครับ นำมาฉีด มันสิงามเร็ว สิออกหัวเร็ว รากเดินดี หัวมันจะยาว นะครับผม สูตรบ่แม่นว่าเขาสิเฮ็ดแค่มือสองมือแล้วมาเว้าสู่พี่น้องฟังเด้ เฮ็ดเป็นปี นะครับผมจังจะฮู้ผลว่ามันได้ นะครับ เฮ็ดเป็นปีทดลองเป็นปีนะครับ สูตรนั่นสูตรนี่นี่ สัวสิเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งสัวสิมาแนะนำได้ก็บ่แม่นธรรมดานะครับพี่น้องลำบากลำบนคือกันได้ผลดีบ่ได้ผลแน่ได้ผลแน่บ่ได้ผลแน่ก็ทดสอบทดลองมาลองผิดลองถูกนะครับผม เนี่ยแหละครับ ผสมไปเรื่อยๆเว้าง่ายๆว่า สูตรที่ผมมาแนะนำก็คือทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดี นะครับ อันนี้บำรุงต้นบำรุงหัว นะครับ บำรุงต้นบำรุงหัวไปพร้อมๆกัน บ่แม่นว่าเฮาใส่แค่เดียวแล้วเลยนะครับ พี่น้องบางท่านก็ใส่ร่องพื้นแถวเดียวจบเลย ฮอดสามเดือนเอาปุ๋ยยูเรียมาหยอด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 ให้มันงามพอแล้ว นะครับผม ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเฮ็ดใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผลผลิตเฮาจังจะได้สูงๆนะครับ หัวมันเฮาจังสิงามถ้าได้ทดสอบทดลองมือแล้วสิบอกว่าอุ้ยแม่น แม่นความหมอนี่เว้าอีหลี นะครับผม แม่นความเพิ่นเว้าอีหลีนั่นล่ะ บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยบ่กล้าเฮ็ด ลองเบิ่งหน่อยๆก็ได้ครับจักไร่สองไร่แต่เฮาบ่คันได้กล้าเฮ็ดหลาย นะครับบ่กล้าฉีดบ่กล้าทดสอบคือผมว่า ปุ๋ยที่ผมแนะนำฉีดมีประโยชน์ครับปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าห้านี่มีประโยชน์จังไดเร่งต้นเร่งใบฉีดลงไปมันงามเร็วนะครับ น้ำยาเร่งราก ผสมฉีดลงไปเฮ็ดให้รากออกหลาย น้ำยาเร่งรากก็คือสรรพคุณเร่งรากนะครับ เฮ็ดให้รากยาวหัวมันเหาะก็จะยาวตามไปด้วย นะครับ ผสมศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ปุ๋ยโพแทสเซียมบำรุงหัวเนี่ยมีแต่แนวดีๆที่ผมแนะนำครับพี่น้องให้พี่น้องนำไปปฏิบัตินำไปทดสอบทดลองเบิงนะครับผม ได้ผลดีแน่นอน อายุสามเดือนสี่เดือนหัวมันใหญ่เลยพี่น้องนี่แหละผมเฮ็ด ได้ผลดีผมก็เลยอยากมาแนะนำให้พี่น้องเฮ็ดนี่แหละ นะครับผสมฉีดเอาผู้ใดบ่มีเวลาก็ฉีดทุกสิบห้าวันก็ได้ครับเดือนหนึ่งฉีดสองครั้งนะครับเพราะว่าการฉีดการให้ปุ๋ยฉีดนี่ปุ๋ยน้ำเนี่ยสิบห้ามื้อก็จืดแล้วนะครับผมก็ต้องเติมไปเรื่อยๆครับให้ต่อเนื่อง ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับผลผลิตเขาจะได้สูงๆ จากบ่เคยได้ไรบ่เกินสามตันจักเถื่อ ได้ไร่ละเจ็ดตันแปดตันได้ไร่ละสิบตันมันขึ้นอยู่กับ พี่น้องขยันซ้ำใดนะครับมีเวลานะครับผมมีเวลากะ เข้ากับผสมฉีดนะครับ หลังจากเฮาบำรุงแบบนี้แล้วนะครับฮอดสามเดือนแล้วบานเฮาต้องเปลี่ยนได้บานเปลี่ยนจากปุ๋ยเกล็ด ที่เฮาใส่อ่าหลายกว่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือปุ๋ยโพแทสเซียมเฮาต้องเปลี่ยนเป็นปุ๋ยโพแทสเซียมหลายกว่าบานนี่เพราะว่าเฮาต้องเน้นบำรุงหัวครับพี่น้องบานนี่เน้นบำรุงหัว นั่นแหละครับคือขั้นตอนนะครับ ที่จะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูงๆนะครับผม อ่ะ ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิงนะครับผมแล้วก็นำไปเฮ็ดนะครับ ถ้าอยากได้ไร่ละอ่า เป็นสิบตันเนี่ย เฮ็ดคือผมเว้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ได้ยากเลยนะครับบ่ได้ยากเลยลองเบิงทดสอบทดลองเบิงนะครับ อ่าได้ผลดีแน่นอนครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ